พูดครั้งแรกถูกแฉแย่งสามีคนอื่น เคลียร์ด่วน แบม ไพลิน ควงพ่อของลูกเฉลยความจริง ไม่ได้เป็นเมียน้อยใคร สืบเนื่องจากประเด็นของแบม ไพลิน นักร้องลูกทุ่งอินดี้อีสาน ขอสละตำแหน่งมิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ พร้อมยอมรับว่ากำลังจะเป็นคุณแม่มือใหม่ แต่เรื่องราวไม่จบและบานปลายกันไปใหญ่ หลังจากมีเพจดังออกมาแฉว่า พ่อของลูกแบม ไพลิน แท้จริงมีภรรยาอยู่แล้ว แถมมีลูกด้วยกันสองคน ซึ่งทางภรรยาได้เตรียมตัวพาลูกไปอยู่ต่างประเทศ เพราะเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องนี้ ล่าสุดแบม ไพลิน และว่าที่คุณพ่อของลูกได้ออกมาไลฟ์เคลียร์ประเด็นดังกล่าวผ่านทาง ติ๊กต็อก โดยสรุปใจความดังนี้ ผู้ชายบอกว่ากับแม่ของลูกเราไม่ได้มีการแต่งงานหรือจดทะเบียนสมรส เราทั้งสองคนทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีที่สุด สถานะก่อนมาเจอแบมไม่ได้เป็นสามีภรรยากัน แบมไม่ได้เข้ามาเป็นมือที่สามอย่างแน่นอน กับแม่ของลูกเราไปกันไม่ได้มานานเป็นปีๆแล้ว แต่ลูกคนเล็กเพิ่งเจ็ดเดือนแบมบอกว่าห้ามพูดคำว่าแย่งนะคะ แบมไม่ได้แย่งใครเลย ถ้าแบมรู้ว่าเขามีเมียแล้ว เข้ามาเป็นเมียน้อย แบมคงไม่ทำ ถามว่าแบมรู้อยู่แล้วหรือรู้ทีหลัง อย่างที่ผู้ชายบอก ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว หนึ่ง สอง สาม ที่เลขมันจะออก แบมคงไม่บอกดีเทลลึกๆ ว่ามันคืออะไร ทั้งนี้แบมยังบอกด้วยว่า แบมไม่ได้เกิดมาเป็นเมียน้อยใครตอนนี้อยากให้ลูกแข็งแรง และใครที่พูดโดยที่ไม่กลั่นกรอง ต้องใช้กฎหมายจัดการ